ยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA GAMER กิน EVA จุดเก้าในวันนี้เป็นเกม GTA ห้า ออนไลน์นะฮะ ก็หลังจากจบภารกิจไปถ่ายคลิปกับมาติแลนด์เสร็จแล้วผมก็นะ มาแต่งตัวเดินเล่นในเกมนะไหนๆก็เข้ามาแล้วนะ ไม่เล่นนานแล้วนะ แต่งตัวแนวฮาร์เลย์นิดหนึ่งเนี่ยแนวนะผมชอบแนวนี้นะฮะขับ chopper นะแนวนี้นะเขาเรียกว่าแนวเพื่อชีวิตหรือเปล่า วันนี้จะมาทำอะไรดีนะฮะผมว่าจะมาไล่ต่อยคนนะ ผมชอบนะฉากแบบว่าโดนคนต่อยคนแล้วคนกระเด็น ยืนยืนยืน ยืนเมายืนเมา เฮ้ยหนีไปไหนลุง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 เฮ้ยเฮ้ยหนีไปไหนลุงหนีไปไหนลุงเฮ้ยอืมหัวหลุดหัวหลุดไปอ๋อหนีไหนหนีไปอืม เดือดลอย อ้าวยืนคุยโทรศัพท์ ยืนคุยโทรศัพท์โทรศัพท์ โทรศัพท์โทรศัพท์ เอา homeless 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 อือ homeless อืมอ่าวิ่ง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 อืมวิ่งครับวิ่งครับป้าวิ่งไปไหนป้าป้าวิ่งไปไหนป้าวิ่งไปไหนอืม homeless home homeless homeless ป้าออกกำลังกายเหรอออกกำลังกายเหรอออกกำลังกายเหรออืมนั่นนั่นวิ่งแล้ววิ่งแล้วคนนั้นวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งตามไม่ทัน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 ตามอืมนาที เอ้ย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  ใครจีสักใครใครจีสัก เอ้ย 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 ล็อกหลบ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 อ๋อล็อกหลบล็อกหลบอ๋อ อืมล็อกหลบ อืมอืมอืม ล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบ เอ้ยอ้วก โอ้ย ทำอะไร หนาวเหรอหนาวเหรอหนาวเหรอ เฮ้ยหนาวเหรอหนาวเหรอเฮ้ยหนาวเหรอหนาวเหรอ หลบครับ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  อืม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 งัดหน้ากระทืบกระทืบงัดหน้าเฮ้ยตำรวจตำรวจมาตำรวจมาเฮ้ย ตำรวจมาเฮ้ยอืมตบก่อนตบก่อนฮะตบก่อนได้เปรียบ เออหลบหลบหลบ ตำรวจมาเยอะแยะเลยครับ อืมเบียดไปเบียดไป แอล เอ พี ดี เหรอ แอล เอ พี ดี เหรอ เฮ้ยไม่ได้ว่ะขึ้นรถไม่ได้ขึ้นรถมันไม่ได้นะ ขึ้นรถแล้วมันไม่ได้ เรียบร้อยครับ เอ้ยดึกแล้วไงไม่ค่อยมีคนแล้วว่ะเอาไงดีวะ อืมแถวนี้ไม่ค่อยมีคนหรือไงวะเอาคนบนรถนี่แหละลงมา มานี่อ่ะนะปิดตัวทำไมลงมาลงมาลงมา นี่ ลากลงมากระทืบหนังเรื่องใหม่ลากมันลงมากระทืบลากลงมากระทืบลากลงมากระทืบเออตายเสร็จไปหนึ่งอยากให้เช้าสักโอ้ยคนมาเจอคนเจอคน เอ๊ะ ตบหนึ่งที เอา มองหน้าทำไม เอ้าหนีทำไมป้า เตะช้อนเตะช้อนเตะช้อน เอาจามเอาจามสิลงจามสิเอาจามเข้าจามเข้า จามเข้า ตีศอก เอ้ยหลบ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  หลบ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  ตบ ทืบ ตบหมวกหลุดเอ้ย วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งหลบตำรวจวิ่งหลบตำรวจวิ่งหลบกระสุนวิ่งหลบกระสุน บุลเลตลูฟมังวิ่งหลบกระสุนวิ่งหลบกระสุนเอ้ย เออ ตรงไหนมีคนตรงนั้นโอ้มีคนตรงนี้มีคน เฮ้ยลงลงลงเห็นคนเยอะแยะโอ้โหประสบอุบัติเหตุครับช่วยด้วย ประสบอุบัติเหตุช่วยด้วยช่วยด้วยนายช่วยเราด้วย ช่วยด้วยสิ ไม่ช่วยอะอะไรโวยวายโวยวายอะไรป้าโวยวายอะไรป้าโวยวาย โวยวายไล่ป้า อืมโวยเลยพูดภาษาใต้ไปบูมเฉยเลย อืมโวยวายอะไรเล่าโวยวายอะไรเล่า หนีตำรวจจับไม่ได้หรอกไอ้น้องเอ๋ย จะมาจับเขาเหรอ อย่าหวังใจยาก อืมดันไปดันไปเบียดมีเบียดครับมีเบียดครับตำรวจทำร้ายประชาชน ตำรวจขับรถมาชนประชาชนเจ้าช่างแย่มาก เราเป็นตำรวจที่แย่มาก เฮ้ยลี่สวัสดีค่ะ ปีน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  ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่าปีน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  ปีนปีนปีน ปีนปีนปีน อืมรำคาญ เออเนี่ยนะครับ โอ้ลีนี่ดิ โอ้ลงรถก็ได้วะ โอ้ยเหมาสาม น้องพับคอสามนะฮะ เฮ้ยตายไหมไม่ตายเฮ้ยมันไม่ตายมีคนหนึ่งไม่ตาย ไม่ตายถลายไปถลายกับพื้นดินแดงแห้งผาก ถลายกับใหญ่ใหญ่ใหญ่แห้งผาก เฮ้ยหนีเราตำรวจยิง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  ตำรวจยิงไม่ตำรวจยิงตำรวจยิง ตำรวจยิง ว้ายตำรวจยิงไอ้ตำรวจยิง โอ้ตำรวจยิงอ๋อ ตำรวจตำรวจยิงตำรวจยิง เออคนนั้นโดนชนโดนชนเออโดนชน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  ตำรวจเขาโดนชน เฮ้ย ตำรวจเขาโดนชน นี่โดนชน ตำรวจไม่ช่วยประชาชนมันได้ยิงเขาทำไม ไม่เขาผิดอะไร นี่ครับวิ่งกับถนน อืมยิงเขาไม่โดนหรอก อยู่บนฮอยิงเขาไม่โดนหรอกค่ะ จะจะอาหลบกระสุนวิ่งหลบกระสุนโจะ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  โอ้โจะโจะอุ้ยอุ้ยดังตับเลยดังตับเลย อึบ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  โอ้หลบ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 ว้า เอือก วิ่งไปแล้วอ๋อตอนนี้กำลังก้มตาก้มตาเล่นมือถือครับ โพสของการก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือเป็นจังซี่นะน้องเอ๋ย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 เฮ้ยสองสาวรอรถเมล์ จ๊ะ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 อือ อย่างใหญ่เลยนี่ ว้า สองสาวรอรถเมล์อย่าง ใหญ่ หงายไปหนึ่ง นี่หนีไปไหนแล้วกองตูนมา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  แหมเมาหลับคาป้ายรถเมล์เลยทีเดียว เช้าแล้ว อยู่บนที่นอนอ้าวถ่ายคลิปมีถ่ายคลิปนะ เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน เงียบๆคนเดียวแรมมาอยากตื่นขึ้นพบใคร โอเคตอนนี้เราจะมาเล่นที่สวนสนุกกันนะฮะ ตำรวจตามมาเพียบเลยสงสัยตำรวจอยากจะมาเล่นกับเราด้วยนะครับเฮ้ยนายนายเข้าทางเข้าสวนสนุกไปทางไหนนายโอ้โหถามไม่ตอบกระโดดลงสะพานซะงั้นนะครับผม อ้าวห้ามเข้าเหรอว้าไม่ทันงั้นลงตรงนี้แล้วกัน กระโดดโคสไลน์ ไม่ผมจะขายฮอทดอก ผมจะขายฮอทดอก โอ้ยหมันไส้ตำรวจแล้วว่า บายบาย โอเคตอนนี้ผมจะพามาเล่นรถไฟเหาะกันดีกว่าฮะมาเล่นเครื่องสวนสนุกดีกว่าฮะ คือจะบอกว่าไอ้ ชิงช้าสวรรค์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ นานเกินไปฮะไม่เอ้ยรอด้วยเขาอยากเล่นโอ้ยเขาอยากเล่นเออเขาอยากเล่นเออเขาอยากเออโดนทับ ไม่เขาอยากเล่นเขาอยากเล่นไม่เขาอยากเล่น เออเขาอยากเล่นเออ เขาขอเล่นเถอะเขาอยากเล่นเขาเล่นเถอะนะ มา โดนฆ่าตัวตายไม่ได้เล่นโอ้ยมายืนคุยโทรศัพท์กันใหญ่นอ ลุง พุงพุย คืบซ้ำมันไส้ ตอกตีศอกต่อยต่อยเออ ต่อย เอ้ยมันไส้ นอนไปรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วกุ๊ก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  รถไฟมาแล้วเย้ อาจจะน่าน่าน่ามีเบรกมีเบรกเออเออเออ รถไฟทับ เออนี่ฮะ เขาอยากขึ้น ตำรวจจะมาทำไม เขาอยากขึ้น เขาอยากขึ้นรถไฟ ติดดาวอยู่ขึ้นไม่ได้แกม เฮ้ย what's up
How can I help?
เออลบลบดาวให้หน่อย เออ ไปท่านี่
Okay, okay, I'll get you out of trouble. No problem.
<laughs> โอเค ไปนะรถไฟเหาะท่านี่แหละ เออ นั่งดีๆนะ เออ นั่งดีๆ <laughs> นอนไปยังนอนไปเลย เอาโอเค นอนไปแล้วรถไฟเหาะ นอนไปเลยนะ เออ นอนไป เออ นอนไป โอ้ย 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 ทรมานจริงกว่าจะได้นั่งที เย้ รถไฟเหาะมาแล้วอุ๊ย โอ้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  อ่า เอา อ่านี่ไงนี่ไงเสียสิบบาท มาเสียสิบบาทได้นั่งแล้วอู้หู เราจะมานั่งรถไฟเหาะกันนะครับผม ไปเลย เฮลเย่กันที่ตัวตุ๊กติ๊กมาเฟย ลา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  โอเคสัญญาณออกตัวไปแล้วนะฮะจังหวะนี้ นะ ว้าวปล่อยมือครับกด spacebar เพื่อปล่อยมือเพื่อความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ดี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  กด V ครับเพื่อทำการเปลี่ยนมุมมองครับเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งได้ไหม โอ้ไม่ได้ นะ เปิดเอาชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน กด R ครับเพื่อเปลี่ยนเป็นมุมมอง cinematic นะฮะอ๋อ ไม่เอาดีกว่ามุมมองนี้ดีกว่าฮะ ว้าว ว้าว ต้องมีตะโกนตะโกนนะ โอ้ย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  โอ้ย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 โหท้องฟ้าสวยงามนะทะเลสวยงามนะ เย้ โอ้อันนี้ความเร็วน่าพอๆกับเออเขาเรียกว่าหนูลมกดนะ เออไม่มีรถไฟเหาะตีลังกาอะไรขนาดนั้นแล้วมีแค่วิ่งแค่นี้แหละฮะ ว้าวเยี่ยมใช่ได้แล้ว โอเค หมดรอบแล้วเดี๋ยวเอ้ย แค่นี้เหรอ อ้าวนายจะมาขึ้นต่อนั่งดินั่งดิ มานั่งต่อเลยมานั่งต่อ เออ นั่งต่อดิ บอกให้บอกให้นั่งไง เออไม่ยอมนั่ง วิ่งไปไหนเฮ้ยเอ้ย ชีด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  วิ่งวิ่งตบแว่นหลุดนะตบแว่นหลุด เอา เม่งเม่งเม่งเจียหัวทีทีโอ้ยคนเยอะคนเยอะอย่างนี้ชอบ ตบมาหัวหลุด ต่อยหัวเม่งอืมอืม อืม อืม อุ้ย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 อะไรอะไรหาเรื่อง อืม Jesus Christ Jesus Christ Jesus Christ อืมลงไป กิ้ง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 โอ้ยกิ้งกิ้งกิ้งโอ้กิ้งกิ้งกิ้งโอ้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 กิ้งอืมหมวกหลุดไปลุง ยันตูดเขาให้ยันตูดเอากิ้งลงมาแล้วตืบตืบตืบ เจียเขาให้อืมหมันไส้หมันไส้ หมันไส้หมวกหลุดไป คนเยอะอย่างนี้ชอบคนเยอะอย่างนี้ชอบ มองหน้าทำไมวิ่งมามองหน้า ลุงฮอทดอกกี่บาท อืมหมวกสวยหมวกสวยเอาแว่นสวยหมวกสวยเอาลุงหาเรื่อง อืมเจาะอืมเอายังไง เอาวิ่งหนีต่อยเสร็จแล้ววิ่งหนีเหรอ วิ่งหนีเหรอโอ้นี่อันนี้กล้ามโต พ่อหนุ่มกล้าม ยืนเฉยๆทำไมไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งวิ่งสิวิ่ง วิ่งสิวิ่ง แล้ววิ่ง เออวิ่งดิวิ่ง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 ครับวิ่ง วันพันแมนเลยต่อยกระเด็นเลย เอาป้าวิ่งแล้วเอาวิ่งหนึ่งสอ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 ง อย่ายืนเฉยๆอย่ายืนอย่ายืนอืม อย่ายืนเฉยยืนเฉยอืมหมวกสวยเอาแว่นสวยหมวกสวยเอา หมวกสวยหมวกสวย อืมง่วงไงง่วงไง เอาพนักงานดับเพลิงทำอะไรครับ ทำไมไม่ดับเพลิงทำไมไม่ดับเอา ยืนทำอะไรเราอืมถีบก่อน ไอ้อะไร ไปไป ไปไป ไปไปไปเอาจะ ไปไหนอู้อู้อู้ตำรวจตำรวจตำรวจ แอล เอ พี ดี เหรอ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 ฮะ ตำรวจอยู่ไหน แม่ยิงให้ไส้ร่วง เออเนี่ยหกนัดนี่แหละ ไหนตำรวจอยู่ไหน ไปยิงจากไหนวะ อืมยิงไป โอเคเดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกก็เดี๋ยวขอจบคลิปนะฮะตอนตอนไปข้างนอกแล้วกันนะฮะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะตรงนี้นะคนหายไปหมดแล้วผมไล่ต่อยตายหมดแล้วนะ ครั้งต่อไปอยากให้ไปเดินเล่นที่ไหนบอกได้นะ part นี้ผมก็มาเดินเล่นใน GTA กันดีกว่าฮะ อืม แว่นสวยแว่นสวย เอาเสื้อแดงอืมเสื้อทำไม อืมอืมอืมตีศอก เอ้ยเอาผักทำไมอืมกินฮอทดอกต้องอืมยันยันตูดยันตูด เอาถ่ายคลิปใครสั่งให้ถ่ายคลิป อืมเตะชายโครง หมวกสวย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 โอ้โหวิ่งกันใหญ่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  อืมต่อยจ้วงจ้วง เออเออ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยนี่อืมกระทืบสักเออโอ้ยโอ้ยอืมเอ้ย อ้าวหลบเหรอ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 อืมนอนไป อ่าคนเดินกันไปเต็มเลยฮะโดนเดินไปเต็มตำรวจมาตำรวจมา ตำรวจมาไหนไหนตำรวจมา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  เออตำรวจต้องตำรวจต้องใช้อย่างนี้ นี่ตำรวจเหรอตำรวจเหรอ ตำรวจเหรอฮะตำรวจเหรอ ตำรวจเหรอตำรวจเหรอ ตำเออ โอเคจบคลิปกันไปถึง part นี้ part เอ่อหน้าก็เดี๋ยวจะไปเล่นอะไรกันก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าฮะนะไปเดินเล่นๆกันใน GTA บ้างดีกว่าผมไม่ได้เล่นนานนะซื้อมาเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มเอานะผมไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องกันเลยทีเดียวนะฮะส่วนใหญ่ก็มาเล่นออนไลน์กับเพื่อนๆนะฮะเออมาเดินชายหาดอย่างนี้ก็เออภาพก็สวยดีนะฮะเออใครการ์ดจอสวยก็ขอบอกเลยนะฮะว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่สวยเกมหนึ่งเลยนะฮะ เออหวัดดีน้องสาว นี่อัปคัตแว่นหลุดไปแว่นหลุดไป แม่ชอบจริงไงชอบฉากที่เดินวิ่งไล่ต่อยคนอ้าววิ่งหนีวิ่งหนี bye bye ครับ bye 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 เอ้ย